ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับผมก็วันนี้เป็นหวัดนิดนึงนะครับเสียงก็จะเปลี่ยนนิดนึงแต่วันนี้เราจะมาสอน combo beatbox นะครับก็คือเป็น combo beatbox ที่ผมใช้เวลารัวนะครับผมหลายๆคนอยากจะรัวได้นะครับแล้วก็อยากจะรัวแบบที่ผมใช้นะครับก็ผมก็จะใช้เป็นโน้ตประมาณแบบว่า อะไรประมาณนี้นะครับจะเป็นโน้ตตรง จะเปลี่ยนเป็น BMG หรือเป็น K snare หรือเป็น PF snare ก็แล้วแต่นะครับไอ้ตรง นะครับวันนี้ก็จะมาสอนโน้ตตรงนี้นะครับวิธีการรัวนะครับก็ เป็นหวัดนิดนึงนะครับก็ <coughs> ไม่ค่อยสบายนะเพราะหลายๆคนอาจจะสงสัยนะครับว่าในช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับก็ตอนนี้ก็ทำงานอยู่ที่บ้านต่างจังหวัดนะครับผมเป็นงานของตัวเองนะฮะก็โอเคเราก็จะพยายามทำคลิปสอน beatbox ให้ทุกคนนะครับเผื่อเอาไปพัฒนาต่อนะครับผมโอเควันนี้เรามาเริ่มสอนกันเลยดีกว่านะครับ ก็สำหรับโน้ตนี้ถ้าเกิดความยากหรือความง่ายเนี่ยผมมองว่า ก็สำหรับ combo นี้นะครับระดับความยากนะครับผมขอยกให้ประมาณแบบว่าปานกลางปานกลางนะครับก็ดูถือว่ายากอยู่นะครับเพราะว่ามันจะมีเสียงที่ค่อนข้างที่จะต้องแข็งแรงนิดนึงนะครับเช่นเสียง K snare หรือจะเป็น นะครับ ตรงนี้ต้องแน่นนิดนึงนะครับเพื่อที่จะทำให้มันรัวได้แบบง่ายๆนะครับผมอันนี้คือข้อสำคัญที่จะฝึกโน้ตนี้นะครับสำหรับคนที่ยัง K snare ไม่ได้ก็สามารถฝึกโน้ตนี้ได้เหมือนกันนะครับก็จะได้แบบฝึกไปในตัวนะครับแล้วก็ฝึก combo ไปด้วยนะครับจะได้คล่องๆนะครับเวลาเราเล่นหลายๆเสียงนะครับผมโอเควันนี้เรามาสอนแบบระดับปานกลางก่อนนะครับผมส่วนคลิปต่อไปก็คอมเมนต์บอกข้างล่างนะครับก็สำหรับวิธีการทำ combo เร็วๆแบบเมื่อกี้นะครับก็เสียงที่ใช้ก็จะมีเสียงกระเดื่องรัวนะครับก็คือกระเดื่องปุติบุนะครับ แล้วก็เป็นเสียง K snare แล้วก็จิกะเคอร์ แล้วก็กะเคอร์นะครับก็คือเหมือนจิกะเคอร์นะครับแต่เป็นกะเคอร์ ถ้าเกิดสงสัยว่าคำว่ากะกับเคอร์อะไรเนี่ยก็คือคำว่ากะนี่ก็คือจะเป็น K snare ออกมานะครับถ้าเป็นเคอร์ผมจะหมายถึงว่าเป็น K snare เข้าไปนะครับก็คือกะเคอร์ก็จะเป็นกะ กะนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับโอเคผมสลับเสียงนะครับก็มีปริบุกะเคอร์จิกะเคอร์แล้วก็ตัว F นะครับ เสียง F นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็จะเป็น PF snare หรือ BMG ก็ได้แล้วแต่คนถนัดแล้วก็อยากจะเล่นนะครับผมโอเคส่วนวิธีการเล่นโน้ตเมื่อกี้นะครับเริ่มอย่างนี้นะครับผมก็เดี๋ยวผมจะทำช้าๆนะครับแล้วก็เขียนโน้ตไว้ให้ข้างล่างนะครับผมเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ง่ายๆคือจะออกเป็นเสียงนะครับกะก็คือ K snare ออกนะครับกะกะกะสลับเคอร์ก็จะเป็นเสียง K snare เข้านะครับ ก็จะเป็นกะเคอร์ อย่างนี้นะครับจีกะเคอร์จีกะอย่างนี้อยากให้ทุกคนเข้าใจอย่างนี้นะครับเพราะเดี๋ยวผมจะพูดเป็นคำให้ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะอธิบายโน้ตเป็นคำนะครับจะได้เข้าใจง่ายขึ้นนะครับโน้ตนะครับผมปุตปูกะเคอร์ฟึจิกะเคอร์ปูกะเคอร์ หรือ BMG snare หรืออะไร PF snare ก็แล้วแต่นะครับ ปุตปูกะเคอร์ฟึ จิกะเคอร์ปูกะเคอร์ นะครับเดี๋ยวผมจะไม่พูดเป็นคำแล้วนะครับจะทำเป็นโน้ตแล้วนะครับ ก็สลับเสียง K snare นะครับก็พยายามทำให้มันสั้นนะครับหรือเป็น rim shot เลยก็ได้นะครับผม อย่างนี้นะครับ K snare นะครับเข้านะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะทำช้าๆให้ดูรอบหนึ่งนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับก็อันนี้ก็จะเป็นโน้ตที่ผมใช้ในตอนฟรีสไตล์ค่อนข้างบ่อยนะครับเวลาเล่นเพราะว่ามันใส่ได้หลายแบบนะครับถ้าฟรีสไตล์ธรรมดาก็จะเป็นแบบว่า อะไรอย่างนี้นะครับผมก็ลองไปฝึกกันดูนะครับไม่ยากนะครับก็สำหรับสิ่งที่ยากในโน้ตนี้นะครับก็จะเป็นปริบุให้แน่นนะครับแล้วก็จิกะเคอร์นะครับแล้วก็ นะครับให้แน่นนะครับเวลาเล่น combo เนี่ยมันจะได้ฟังดู flow แบบว่าไม่มีอันไหนช้าหรือตกหล่นจังหวะไปนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับถ้าเกิดทำแบบว่าแน่นแล้ว ประมาณนี้นะครับผมสำหรับโน้ตที่ผมใช้เล่นนะฮะก็เจอกันคลิปหน้านะครับขอตัวไปทำงานก่อนนะครับผมโอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หน่อยนะครับ